สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกรถกระบะเชิงพาณิชย์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวกระบะแคปตู้ทึบหรือคอกเพลาลอยเรามีอัปเดตให้แน่นอนนะครับคันนี้วีโก้นะครับวีโก้แคปใส่ตู้ทึบนาวาร่าใส่ตู้ทึบนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเรา หนึ่งจุดเก้า ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ใส่ตู้ทึบถือว่าครบจบที่ร้านเราเลยนะครับร้านเดียวเท่านั้นลงเล่มจดทะเบียนทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรอีกแล้วออกไปวิ่งงานได้เลยนะครับแล้วก็มานี่วีโก้ตู้ cargo box นะครับแล้วก็นี่นะครับไททันแคปใส่ตู้ทึบล้อแม็กพร้อมตู้พร้อมอย่างพร้อมนะครับแล้วไปดูด้านในคอกเพลาลอยเรามีเยอะครับไปเลยในส่วนด้านในร้านนะครับนี่เลยครับคันแรกเลย Revo Cab Z Edition เพลาลอยนะครับคันนี้นะคันนี้ก็แคปเพลาลอยนะครับคุณลูกค้าสำหรับ D-Max All New สามจุดศูนย์ ที่ลูกค้าตามหาอยู่ตอนนี้มีนะครับสามคันเพลาลอยยกเซ็ตนะครับผมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างแน่นๆทุกคันนะครับฝั่งนี้เป็น Revo สองจุดแปด นะครับนี่ครับเพลาลอยแล้วก็วีโก้เข้ามาแล้วนะครับ วี เอ็น Turbo นะครับใส่คอกล้อกระทะผ่าล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยส่วนกระบะตู้ทึบอย่างที่ผมบอกว่ามีให้เลือกเยอะมีให้เลือกเพียบและครบจบที่ร้านเดียวดูนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูเลย D-Max Revo แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับตู้พร้อมใช้งานทุกคันใครอยากได้รถวิ่งงานทำมาหากินจบในร้านเดียวมาเลยครับที่ปฏิพัทธ์ออโต้